ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าครั้งหนึ่งมีผู้หญิงที่เดินทางมาถึงนิวยอร์กพร้อมกับพาสปอร์ตจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริง และสิ่งที่แปลกที่สุดคือเธอหายตัวไปต่อหน้ากล้องวงจรปิดเลย โดยที่พาสปอร์ตเล่มนั้นมันมี biometric แล้วยังมีโฮโลแกรมที่สมบูรณ์แบบ แล้วเต็มไปด้วยตราประทับจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริง โดยที่ประเทศนั้นชื่อว่าโทเรนซา และมันไม่มีชื่อของประเทศนี้อยู่ในแผนที่โลกของเราเลย โดยที่พยานเล่าว่าเธอดูปกติเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป จนกระทั่งเจ้าหน้าที่บอกว่าประเทศของคุณนั้นไม่มีอยู่จริง เธอชะงักแล้วพูดเบาๆว่าที่นี่มันไม่ใช่โลกของฉัน แล้วพวกเขาได้ถามกลับว่าที่นี่คืออเมริกาใช่ไหม เธอตอบว่าใช่ แล้วหลังจากนั้นหล่อนก็เอาแต่พึมพำคำว่าอเมริกา หลังจากนั้นเธอถูกพาไปห้องควบคุมพิเศษ อยู่ภายใต้การเฝ้าระวังตลอดเวลา โดยที่เธออยู่เงียบๆนานหลายชั่วโมง แต่จู่ๆเธอก็หายไป กล้องวงจรปิดนั้นจับภาพได้ เจ้าหน้าที่ได้ค้นทั่วสนามบิน แต่ไม่มีใครเลยที่หาร่องรอยของเธอเจอ แล้วคลิปวิดีโออันนั้นได้ถูกเผยแพร่ไปยังโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นไวรัล โดยที่หลายๆ คนตั้งคำถามว่าเธอคือผู้ที่มาจากต่างมิติ หรือคนที่หลงมาจากอีกโลก